สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปฮานอยเนาะฮานอยวันอาทิตย์ที่ห้านะ ส่วน ฮานอยเมื่อวานมีอะไรมาบ้างมาดูกันแป๊บหนึ่งนะครับ ฮานอยเมื่อวานนะครับ เริ่มตั้งแต่ เฉพาะกิจเนาะออกไปที่ ศูนย์ สอง สามกับหนึ่ง สามเนาะก็เข้าแค่ตัวเด่นนะหนึ่ง สามไม่มีสอง สามไม่มีจับให้นะครับ เออแล้วก็มากาชาด สี่ เจ็ด ห้านะครับไม่ถึงเจ็ด ห้านะครับมีหลายเจ็ดอยู่ <laughs> เออแล้วก็ออกสาม ห้า สองรอบนี้ ใจเสียหมดเลยนะครับเนาะเออ อ้าวมาถึงรอบพิเศษนี่เลยพิเศษ ออกไปที่หกศูนย์เจ็ดโอ้ยเสียดายหกศูนย์นะครับ ออกหกศูนย์เจ็ดนะครับตัวเน้นเลยเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดตัวกลับนะครับมาจนได้นะครับสำหรับพิเศษ ไม่ต้องรอนานนะสำหรับใครที่ไม่ได้ลุ้นเฉพาะกิจ กับกาชาดก็ดีไปเลยนะครับไปลุ้นพิเศษมาทันทีนะครับหกศูนย์เจ็ดและล่างแปดห้านะครับ อ่าไปถึงรอบปกตินะครับปกติมาที่ แปดหกเก้านะครับโอ้เสียดายอีกแล้วนะครับสามตัว สองรอบติดเลยนะครับหกศูนย์เนี่ย แล้วก็หนึ่งแล้วก็เก้าหกนะครับมีออกแปดหกเก้านะครับ แล้วก็ข้างล่างออกตัวเดิมห้าแปดโอ้ทำไปได้นะครับหน่อยชอบแบบนี้นะครับ ย้อนตัวเดิม อ่าตัวที่มาเน้นไหมเน้นนะครับ เมื่อวานเน้นหกศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง หกเก้า เจ็ดเก้ามาที่หกเก้า แปดหกเก้าตรงๆนะครับเออแบบนี้หน่อยนะครับ เมื่อวานสองรอบนะครับ แล้วก็ไป วี ไอ พี ไม่มาหนึ่งเก้าห้าศูนย์หกนะครับไปศูนย์ห้า ไม่ใช่ศูนย์หกนะถ้าศูนย์หกก็คงปังกันไปอ่ะมาสองรอบนะครับ พิเศษกับปกติ นะ สำหรับใครที่ชื่นชอบรอบนี้นะครับเนาะรอบสามรอบหลัง ก็ดีกันไปเลยนะครับปัง วันนี้มาดูกันต่อนะครับสำหรับเด่นของวันนี้นะครับผมวางเด่นไปที่ สาม กับสี่ นะครับ สามกับสี่มีอะไรบ้าง นะ มาดูกันเลยนะ ก็มาดูเฉพาะกิจกันก่อนเลยนะครับเฉพาะกิจวันนี้เด่นไปที่ สามกับสี่นะครับเฉพาะกิจไม่มาเมื่อวานโอ้เข้าแต่ตัวเด่นนะ แต่ตัวเจาะผมไม่โดนนะ สามสี่ นี่อะไรไหม แล้วก็ เจ็ดแปดนะครับ ตัวเจาะเด่นก็จะมี สามเจ็ดนะครับ สามแปดนะครับ สามเจ็ดสามแปด สามสี่ สี่หก สี่ศูนย์แล้วก็สี่เก้านะครับ ตัวรองนะผมวางไปที่ สามห้านะครับ สามเก้านะครับ สามศูนย์นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือ สี่ห้านะครับ มาดูตัวเด่นของ เฉพาะกิจนะครับเฉพาะกิจผมเน้นไปที่สามสี่ สามแปด สามเจ็ดนะครับสามเจ็ด สามแปด สามสี่นะ แล้วก็ สี่เก้านะครับ ส่วน นอยรวมมีอะไร นอยรวมนะ ผมวางเจาะไปที่ สามศูนย์ สามสี่ สามห้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่หก มีตัวไหนขาด สามศูนย์ไปแล้วสามสี่ สามห้าสามเจ็ด สามแปดสามเก้าก็จะมีสี่ศูนย์ อ่ะอีกสี่ตัวอีกสี่ตัวหนึ่งก็คือสี่เก้านะครับอ่า ส่วนตัวเน้นนะครับของ นอยรวมเนาะ กาชาด พิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับผมเน้นไปที่ สี่เก้าเก้าสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับสี่ศูนย์ศูนย์สี่ แล้วก็หกสี่ สามแปดนะครับ ส่วนตัวเจาะผมวางไปที่ตัวนี้เลย ห้าศูนย์สี่นะครับ แล้วก็ หกเก้าสี่นะครับ หกสี่เก้า หกเก้าสี่ สองชุดพอนะครับอ่ะ ก็ ขอให้ปังกันทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดนะครับ ใครกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ขอให้ เฮงๆปังๆทุกวันนะครับ ขอให้พ่อปู่ช่วยเปิดดวงโชคลาภนะครับ ให้ กับ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ